ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีครับ
Okay.
ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเงียบเหงาซบเซามีผู้นำภาพมาเผยแพร่ในโซเชียลความจริงเป็นเช่นไรครับนายสมบัติ เพ็ญศรีนายกอบต.ท่านัดอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีบอกว่าอาจจะเป็นภาพที่ถ่ายในช่วงบ่ายๆเท่านั้นครับ
อาจจะไปถ่ายช่วงบ่าย แต่ช่วงเช้านี่คนเต็มอยู่แล้ว
ชาวต่างชาติที่มาก็จะมาศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็เป็นช่วงเช้านะคะเขาจะมา
ปกติฮะไม่มีอะไรฮะ
มาช่วง
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ตลาดน้ำดำเนินสะดวกไม่เงียบเหงา มาเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกกันนะคะ
ชาวราชบุรีคู่กับแม่น้ำแม่กลองคลองดำเนินสะดวกแหล่งน้ำการเกษตรอุดมสมบูรณ์มะพร้าวน้ำหอมส่งออกลูกละ40 บาทครับ
ช่วงที่ผ่านมาเดือนที่แล้วเนี่ยมะพร้าวมันขาดคอพอขาดคอแล้วผลผลิตมันก็น้อยลง ราคามันก็จะขึ้น แต่ณตอนนี้อำเภอดำเนินสะดวกของเราเนี่ยจังหวัดราชบุรีของเราเนี่ยมันมีจุดเด่นก็คือมะพร้าว ที่ส่งออกเป็นอันดับต้นๆเลยฮะแล้วก็อร่อยไม่เหมือนที่อื่น เคยเห็นมะพร้าวลูกละ40 บาทไหม
นั่นสิ
เมื่อเดือนที่แล้ว
ดึงดูดนักธุรกิจชาวต่างชาติช่วยสร้างเศรษฐกิจสร้างงานให้กับชาวดำเนินสะดวกครับ
แต่ผมนิดนึงคือคนที่จะมาทำธุรกิจเรื่องมะพร้าวเนี่ยเขาทำส่งออกได้กำไรดี ชาวสวนก็ได้เงินดี แต่เรื่อง ขยะมูลฝอยนะฮะเรื่องเปลือกเรื่องอะไรอยากให้เขาทำความสะอาดตรงนี้หน่อย เพราะว่าเราใช้น้ำเพราะถ้ามันทำมันไหลลงคลองหรือมันไปทิ้งเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำเสียทันทีเลย
เคยบอกไปแล้วนะว่ามาตรฐานการส่งออกเขาดูถึงสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญช่วยกันดูแลรักษาน้ำมะพร้าวน้ำหอมดำเนินสะดวกจะได้มีผลผลิตที่ดีอย่างยั่งยืนครับ สำนักงานประกันสังคมตั้งกองบริหารจัดการเงินค้างชำระเร่งติดตามนายจ้างค้างส่งเงินสมทบสร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิตของลูกจ้างและผู้ประกันตนครับนายบุญสงฆ์ทัพชยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมบอกว่าถึงแม้กองทุนประกันสังคมจะมีเงินอยู่ 2.4 ล้านล้านบาทแต่ก็ยังมีนายจ้างที่ค้างชำระเงินสมทบอยู่เป็นจำนวนมากครับ
ทางสำนักงานประกันสังคมประสบปัญหา ในด้านข้อมูลที่ เจ้าของสถานประกอบการหรือนายจ้างกระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อน ไม่สามารถรวบรวมไม่สามารถนำมาวิเคราะห์ได้ว่า นายจ้างคนไหนได้ค้างจ่ายนายจ้างคนไหนที่ผิดนัดชำระนายจ้างคนไหนที่ไม่ได้จ่ายเงินสมทบที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างต่อเนื่อง
การจัดตั้งชุดเฉพาะกิจก็ช่วยติดตามเงินสมทบค้างชำระได้ส่วนหนึ่งแต่ก็ยังขาดการชำระอย่างต่อเนื่องวันนี้จึงมีการจัดตั้งกองบริหารจัดการเงินค้างชำระแบบเบ็ดเสร็จครบวงจรขึ้นมาเพื่อรับผิดชอบหน้าที่นี้โดยตรงครับ
สถานประกอบการใดนายจ้างใดที่ ที่มีแนวโน้มว่าจะค้างเงินชำระในจำนวนมาก ซึ่งเราสามารถเข้าไปเตือนไป alert อย่างต่อเนื่อง หรือตั้งแต่เนิ่นๆได้จะทำให้เขาไม่เป็นหนี้ที่พอกหางหมูครับ มีการเจรจาประนอมหนี้ มีการเจรจาที่จะทยอยจ่าย มีการเจรจาที่จะแบ่งจ่ายเงินสมทบที่ค้างชำระนั้น และคิดว่าหากมีกองเฉพาะขึ้นมา มันก็สามารถทำให้การบริหารจัดการหนี้ที่ค้างชำระ นำเงินมาใช้เป็นสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนได้อย่างเหมาะสมและก็เป็นธรรมมากขึ้นครับ
ทำทุกวิถีทางเพื่อย้ำว่าสำนักงานประกันสังคมเป็นองค์กรแห่งความเชื่อมั่นไว้วางใจสร้างหลักประกันทางสังคมที่ยั่งยืนให้กับลูกจ้างผู้ประกันตนได้รับสิทธิประโยชน์สูงสุดครับ ช่วงถามแรงตอบแรงสะพานลอยหน้าวัดหลักสี่อันตราย2เด้งเด้งที่1กลางค่ำกลางคืนดึกดื่นไฟฟ้าดับดับติดติดไม่ค่อยสว่าง
สน.ทุ่งสองห้องนิดนึงข้างบนเนี่ยคือมีการกระชากกระเป๋าตลอดกลางคืนให้มาดูแลนิดนึง
ไฟข้างๆไฟมันจะดับบ่อยนะกลางสะพานน่ะ ช่วยดำเนินการแก้ไขหน่อย
เด้งที่2สะพานลอยสร้างมานานพื้นกันลื่นลบหมดแล้วครับ
คือหลายปีแล้วก็ประมาณ20 กว่าปี แต่ปัญหาคือมันเกิดตอนฝนตกไอ้ที่กันลื่นไม่มี พวกผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุพูดง่ายๆแล้วนักเรียน เดินลงมามันจะลื่น
ถึงกับต้องอุทานว่าคุณพระช่วย
นักเรียนล้มทุกวัน พระยังล้มเลย
ลื่นทุกวันครับฝนตก
แขนขาหักหมดแล้ว ต้องให้มันตายแล้วก่อนถึงได้มาทำกันแต่ไม่มีหน่วยงานเข้ามาดูแลนะแจ้งไปก็ไม่ดีหน่วยงานเข้ามาดูแลเฉยหมด
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเด็กคนท้องคนแก่ลื่นกันครบหรือต้องให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตหลักสี่ลื่นกันซะก่อนกรมทางหลวงดูแลสะพานลอยข้ามถนนทุกแห่งอย่าปัดความรับผิดชอบเลยนะครับเจ้านายปูนปูน